หนึ่งใน scene ดนตรีที่มีอิทธิพลมากๆเนี่ยถ้าเกิดว่าเวลาไปถามใครเนี่ย60%เนี่ยต้องพูดถึง 80 หรือยุค 80 ใช่ไหมและนอกจากการบูมของ Guitar Hero เนี่ยแล้วก็จุดเริ่มต้นของสายป๊อปทั้งหลายเนี่ยหนึ่งในอุปกรณ์ที่เป็น sound trademark เนี่ยเราจะไม่พูดถึง Rockman ก็คงเป็นไปไม่ได้ ซึ่งไอ้เจ้าตัว GOAT เนี่ยมัน replica แบบ1ต่อ1มาเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกัน โดยที่ sound ของยุค 80 เนี่ยเราจะไม่พูดถึงเจ้าตัว Rockman เนี่ยเป็นไปไม่ได้เลย เพราะว่าต้องบอกว่า Rockman เนี่ยมันเป็นหนึ่งในหมุดหมายที่โอ้โหโดนใช้แบบเยอะมากๆ ทั้งโจเซเตรียนี่ทั้งวงบอสตันซึ่งแน่นอนเพราะว่าเขาเป็นคนคิดค้นนะวงบีซี่จากญี่ปุ่น วงเดฟและพาสเมกาเดฟสายห้องอัดทั้งหลายรวมไปถึงอัศนีวสันต์ไมโครไอ sound กีตาร์ที่เป็นเอกลักษณ์ ซึ่งเดี๋ยวพอฟังเสียงแล้วทุกคนจะอ๋อทันที อุปกรณ์ในวันนี้เป็นกีตาร์ของผมเองนะครับผมแล้วก็มาต่อตรงไอ้เจ้าตัว GOAT เนี่ยนะครับเริ่มตั้งแต่ Generator เข้า Sustainor Stereo Chorus to Stereo Echo นะครับ โดยที่ก็จะเสียบตรงเข้า Audio Interface ของผม แล้วก็ด้วยความที่เราจะ represent ความเป็น 80 เนี่ย ผมก็เลยใช้เป็น Channel Strip ของ SSL 4000 เพื่อได้ความ 80 มากที่สุดนะครับผมจาก Universal Audio นะจ๊ะ แล้วก็สายเคเบิลนะครับผมของเคอร์ลินนะครับ สีสันสวยงามนะครับยืมมาจาก Rock Planet นะครับ เพราะว่าใส่แจ็คไม่พอ ถ้าเกิดว่าใครอยากได้ก็สามารถที่จะไปซื้อได้ที่ร้านนะครับ หรือว่าจะตามลิงก์ข้างล่างลงไปนะครับ แล้วก็ไป browse ซื้อต่ออ่ะตอนนี้เนี่ยผมต่อทุกอย่างเนี่ยก็คือจะต่อเป็นสเตอริโออย่างที่เห็นนะครับ โดยที่เสียงโดยเบื้องต้นนี่เปิดขึ้นมา โดยที่เราเริ่มต้นมาดูที่เจ้าตัวเป็น Sustainor นะครับ เสียง clean ไม่80มากพอใช่ป่ะ แล้วเปิดเจ้าตัว Chorus ของเขาแล้วฟังใหม่ เดี๋ยวเราเปิด แต่มันยังไม่สมบูรณ์ เราเติม Echo เข้าไปนะครับ หรือว่าเราเติม Delay เข้าไป โดยที่ Delay ไอ้เจ้าตัว pan สามารถที่จะเซตได้ค่อนข้างที่จะน่าสนใจทำเป็นจำลองเหมือน feel แบบ wet dry ก็ได้ หรือว่าจะแยกซ้ายขวาทั้งคู่ก็ได้ หรือว่าจะแยกซ้ายกับแยกขวาให้มันเป็นเสียง dry ข้างหนึ่งเสียง wet ข้างหนึ่งเพื่อที่จะเอาไว้ใช้ผสมทีหลัง ก็ได้เช่นเดียวกัน ใช่ มันใช่ มันใช่ไปหมดเลย โอ้โห มัน เฟี้ยวอ่ะ โดยที่เจ้าตัว Rockman เนี่ยมันถูกคิดค้นโดย Tom Scholz เป็นมือกีตาร์ก็เป็นหัวหน้าวงของวงบอสตัน โดยที่ไอเดียเขาเนี่ยสมกับชื่อ Rockman เลยเว้ย คือ Rockman เนี่ยมันล้อมาจาก Walkman คือ Walkman เนี่ยมันเป็นเครื่องเล่นดนตรีพกพาที่สมัยก่อนเขาจะพกไปได้ใช่ป่ะเขาก็อยากจะได้เป็นไอเดียเดียวกันไว้ก็คือสามารถที่จะแบบเสียบกีตาร์ง่ายๆ พกพาไปได้เล่นแล้วฟังได้เลย ซึ่งนั่นก็คือจุดเริ่มต้นของไอ้เจ้าตัว amp sim นั่นเองนะครับ โดยที่ในสมัยนั้นเขายังไม่ได้ใช้คำว่า amp sim ด้วยเหตุผลเนี่ย เพราะว่าเขายังไม่ได้ต้องการที่จะเหมือนแบบจำลองเป็น amp อะไรก็ตาม เพราะเขาแค่ต้องการเป็นอุปกรณ์อย่างที่บอกตอนแรกคือสามารถที่จะเสียบแล้วก็นั่งเล่นที่ไหนก็ได้ โดยที่ต้นแบบของ sound ก็คือ sound ที่ Tom Scholz เขาใช้อยู่แล้วทั้ง amp ทั้งการแบบปรับแต่งต่างๆ อุปกรณ์ในห้องอัด แล้วผลที่ได้ออกมามันดัน work เว้ยก็คือหลายๆคนเขาก็เอาไอ้เจ้าตัวเนี้ยทั้งเป็นแบบพกพาเนี่ยไอ้เจ้าตัว X100 เนี่ยเอาไปเสียบตรงเลยก็มีรวมไปถึงไอ้เจ้าตัวที่มันเป็น half rack อย่างไอ้เจ้าตัวเป็น Sustainor แล้วก็ Generator เอาไปใช้ในการเสียบตรงอัด แล้วก็ได้ sound ที่คุ้นเคยที่พวกเราได้ยินกันว่าเออนี่มันคือ sound 80 80 นะครับ แต่ sound 80 นั้นน่ะมันจะขาดสิ่งหนึ่งไม่ได้ก็คือสุดยอด Chorus ที่มันแบบมีความหวานฉ่ำใช่ไหมซึ่งเขาก็มีมาด้วยก็คือเจ้าตัว Stereo Chorus 2 รวมไปถึงเจ้าตัวนี้ Stereo Echo นะครับ ความเหนียวความเหนอมันถูกต้องแต่อันนี้ sound มันอาจจะยังดูเหมือนแบบไม่ค่อยใช่ใช่ป่ะแต่พอเกิดว่าเราเติม Chorus เข้าไปฟังนะ โดยที่ทั้ง 4 ตัวนี้มันจะเป็นเวอร์ชั่นแบบ professional ของเขาอ่ะซึ่งเอาไว้แบบเสียงดีไว้เสียบเข้าสตูดิโอไว้ใช้ทำงานได้เลยอะไรประมาณนั้น โดยที่ทาง GOAT เนี่ยเขาได้ทำการเป็น replica แบบ1ต่อ1เว้ยแต่ว่ามีการปรับปรุงอะไรบางอย่าง ทั้งในแง่ที่ดีขึ้นทั้งในแง่เรื่องของ noise นะครับก็คือเขาจะมีการลดพวกเรื่อง noise floor ออกไป นะครับรวมไปถึงว่ามี footswitch มาแล้วนะครับแล้วก็สามารถที่จะใส่เป็นแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เลยในการใช้งานได้เลย ส่วนในจุดข้อด้อยนะครับก็คือมันจะมีบางตัวเช่นอย่าง generator อย่างเงี้ยครับไอ้เจ้าตัวเป็น auto clean ของเขาอ่ะมันเหลือแค่ clean เฉยๆเพราะว่ามันโดนจด trademark ไว้แล้วมันเป็นเรื่องลิขสิทธิ์แล้วเขาไม่สามารถทำได้ไว้ทั้งวงจรแล้วก็ทั้งชื่อนะครับตัวนี้นี่เป็นฟังก์ชันทีเด็ดของเจ้าตัว Rockman เลยนะครับก็คือเจ้าตัว Auto Clean นะครับซึ่งไอ้เจ้าตัวเป็น Auto Clean อันเนี้ยมันสามารถที่จะเลือกเซตได้นะครับซึ่งสิ่งที่มันทำคือ Auto Clean ยังไง คือปกติแล้วเวลาที่เราเบา volume อ่ะเสียงมันจะเบาลงมาด้วยใช่ป่ะแต่อันเนี้ยมันจะมีการ compensate นะครับเรื่องของ volume ในเวลาที่เราเบา volume ที่กีตาร์และเพื่อที่จะได้เสียง clean เนี่ยเสียงมันจะยังคงแบบดังอยู่เท่าเดิมเช่นเป็นอย่างนี้ ถ้าไม่มีนะ ท้ายมาที่ generator บ้าง generator ก็คือเป็นแตกที่เยอะขึ้นนะใช้คำนี้แล้วกันนะครับซึ่งตัวมันเองสามารถที่จะใช้เป็น preamp ต่อตรงได้เลยเช่นเดียวกัน โดยที่จะได้ sound ที่เอกลักษณ์เช่นเดียวกันนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ เนี่ยก็ต่อตรงปุ๊บมันก็ได้ sound นี้เลยครับก็คือถูกต้องทันทีนะครับแล้วก็เขาจะสามารถที่จะเลือกปรับเป็นเจ้าตัว distortion harmonic ได้นะครับก็คือเหมือนเพิ่มแบบเป็นลักษณะ harmonic ย่านเสียงแหลมนะลองฟังดู feel เหมือนแบบมีความเหมือนแบบแตกหนักขึ้นอะไรประมาณนั้นด้วยเพราะว่ามันเหมือนแบบไปเพิ่มย่านเสียงแหลมให้มันมีความฟี่มากขึ้นนะฮะ ทีนี้นะฮะนอกจากนั้นก็คือเจ้าตัวนี้มันจะมี phase นะครับก็คือทำหน้าที่เหมือนกันแล้วก็เจ้าตัว clean เนี่ยก็คือทำหน้าที่เป็นเหมือน auto clean แต่ว่าด้วยความที่ว่าเหมือนเขาจดเป็นสิทธิบัตร trademark ไว้มันเลยใช้ไม่ได้แล้วก็รวมไปถึงวงจรด้วยเพราะฉะนั้นไอ้เจ้าตัวนี้เปลี่ยนก็รู้สึกว่าไม่ค่อยเห็นผลเท่าไหร่นะฮะอันนี้ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ได้ยินแทนก็คือเรื่องของย่านเสียงที่มันจะมีความเหมือนแบบมี low mid มีอะไรพวกนี้เพิ่มเติมขึ้นมามีความ punch มากขึ้นนะฮะลองฟังดู โดยที่ไอ้เจ้าตัว GOAT ทั้ง 4 ตัวเนี่ยเป็น product มาจากทางญี่ปุ่นนะครับ แล้วเขาก็มีความติดมากระดับหนึ่งก็คือค่อยๆทำค่อยๆขาย เพราะฉะนั้นของอ่ะมันจะไม่ได้มีเยอะเท่าไหร่ เช่นอย่างนะตอนนี้นะครับที่ผมถืออยู่ในมือเจ้าตัว Generator นี่คือเหลือเป็นตัวสุดท้ายในไทยแล้วนะ ส่วนไอ้เจ้าตัวเป็น Sustainor แล้วก็เป็น Chorus แล้วก็ไอ้เจ้าตัว Delay เนี่ยก็คือยังพอมีอยู่ แต่ทีนี้มันจะมีอีกอันหนึ่งก็คือ lead นะครับ lead เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นเจ้าตัว Rockman Generator เลยเนี่ยคือมันจะเพิ่ม gain ด้วยนะฮะแล้วก็เพิ่มความดังด้วย แต่เจ้าตัว GOAT เนี่ยมันเหมือนว่ามันจะเพิ่มแค่ความดังอย่างเดียวนะ ลองฟังดูดิ โดยที่สเปคโดยรวมๆแล้วอ่ะก็คือทั้งหมดเนี้ยใช้ไฟเป็น 9 โวลต์ center negative ธรรมดานี่แหละ แล้วก็สามารถใส่ถ่านด้านหลังได้นะครับ แล้วก็วัสดุค่อนข้างที่จะดีแข็งแรงเลยทีเดียว โดยที่ในหลายๆจุดเนี่ยแทบจะเป็นการจำลอง Copy แบบ1ต่อ1เลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราได้เสียงที่ค่อนข้างที่จะใกล้เคียงของจริงมากที่สุดยกเว้นเหมือนอย่างที่บอกก็คือจะมีการเพิ่ม footswitch แล้วก็เป็นเรื่องพวกเรื่องลิขสิทธิ์ทั้งหลาย ที่ด้านหลังก็จะมีเป็นยางที่เอาไปใช้รองนะครับ วัสดุโดยรวมเนี่ยถือว่าหน้าตาดีดูแข็งแรงดี แต่ผมก็ไม่ได้ test โดยการ drop test หรือโยนนะ แต่ว่าจับพอจับแล้วเนี่ย คือมันไม่ใช่เอฟเฟกที่เบาโหยงอ่ะ คือมีน้ำหนักเล็กน้อยแต่ก็ไม่ได้หนักมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ไซส์ก็คือ 1 เต็มมือผมนะครับ ก็คือค่อนข้างจะใหญ่ระดับหนึ่งเลยนะ ทีนี้ถามว่าผมลองแล้วเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกว่ามันให้ sound ที่น่าคิดถึงจริง ๆ แล้วก็ทำ sound นั้นได้แทบจะเกิน 90%เลยนะ ก็คือแบบเสียงคงเสียง clean คือใช่ เสียงแตกก็คือใช่ มันคือ sound เนี้ย มันคือ sound นี้แบบเล่นแล้วคือแบบ ถ้าเกิดว่าใครได้ดูรีวิวตัวเต็มนะ ซึ่งรีวิวตัวเต็มก็คือใคร join member ก็จะได้ดูนะครับว่าเป็นการเหมือนค่อยๆเจาะทีละฟังก์ชัน ซึ่งผมได้พูดคำคำหนึ่งไปแล้วก็คือ มันไม่ใช่เอฟเฟกที่ณปัจจุบันนะถ้าเกิดเทียบคือมันไม่ใช่ amp sim ไม่ใช่อะไรที่โอ้เสียงดีเสียงเนียนที่สุด แต่มันคือเสียงที่ใช่ในยุค 80 คือเล่นแล้วเออใช่ว่ะ ทีเนี้ยสิ่งที่สำคัญคือถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้ปรับอะไรได้เยอะมาก แต่ก็มีความเยอะมากพอระดับหนึ่งที่จะสามารถใช้ fine tune ในจุดบางจุดที่ใช้งานไม่ได้ แล้วก็สิ่งที่สำคัญคือความรู้สึกที่มันเป็นอนาล็อกแท้ๆ เวลาเล่นและการตอบสนองที่มือคือค่อนข้างที่จะดีมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบ sound ประมาณนี้ซื้อยกชุดไปอ่ะแล้วเอาไปใช้แทนเป็นพวกเหมือนแบบ multi effect ทั้งหลายอ่ะเฮ้ยมันใช้ได้เลยนะ คือ sound ณปัจจุบันนี่ผมว่ามันยังตอบสนองได้ค่อนข้างที่จะดีอยู่คือเสียง clean เพราะฉ่ำดูดีเสียงแตกคือมี harmonic มีอะไรที่ค่อนข้างอิ่ม แล้วก็ใช้งานได้จริง แล้วก็คือค่อนข้างที่จะ work มาก ทีนี้ข้อด้อยของมันคืออะไร โดยรวมคือราคาค่อนข้างสูง แต่ก็คือถูกกว่าการที่คุณไปซื้อ Rockman แท้ๆมา แล้วก็มีโอกาสที่วัสดุมันจะเสื่อม ในส่วนของข้อด้อยต่อมา มันค่อนข้างที่จะมีความเป็น one trick pony ระดับหนึ่งก็คือ ไอ้เจ้าตัว part เสียง clean หรือ part เสียงแตกของ Sustainor แล้วก็เจ้าตัว Generator มันค่อนข้าง คือมันทำ sound 80 ได้ แต่ว่ามันก็คือไม่ได้แบบทำ sound อื่นๆ หรือว่าปรับตัวได้เก่งขนาดนั้น แล้วก็ chorus กับ delay เสียงดีจริง แต่ว่าณปัจจุบันนี้ต้องบอกว่า delay ด้วยความที่พอมัน tap ไม่ได้อะครับ มันก็จะแบบมีความนิดนึง รวมไปถึงไอ้เจ้าตัว Chorus ที่เวลาเปิดขึ้นมาแล้วอะ volume มันแอบเด้งขึ้นมา แต่พูดกันตรงๆก็คือมันทำงานได้ดีมากนะ โดยส่วนตัวคือรู้สึกว่ามันเป็น Chorus ที่พอปรับเสร็จปุ๊บอะมันกลายเป็นว่ามันทำเป็นเหมือนกึ่ง wet dry wet ให้เลยได้ หรือว่าจะเลือกเป็น Chorus ธรรมดาก็ได้ หรือว่าจะเลือกเป็น feel ค่อนข้างมีความใกล้เคียงกับเหมือนแบบ parallel delay ก็ได้ ส่วน delay สามารถที่จะเลือกเป็นสัญญาณ dry กับ wet แยกกันได้อีก แล้วก็เลือกแบบเลเวลแยกกันได้ ถือว่ามันเป็นการคิดที่ ค่อนข้างฉลาดมากนะ สามารถที่จะปรับตัวอะไรหลายๆอย่างได้ค่อนข้างที่จะดีมากทีเดียว และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ได้ความรู้กันในวันนี้นะครับ ต้องบอกว่าค่อนข้างที่จะมันมากๆ โดยที่เทปนี้คือรีวิวเต็มรูปแบบผมว่ามันหนักหน่วงแล้วก็ค่อนข้างที่จะเฉพาะทางนะ เพราะฉะนั้นผมก็เลยเลือกที่จะเป็นแนะนำแล้วก็เล่ากันแบบนี้เพลินๆมากกว่า โดยที่ถ้าเกิดว่าใครอยากที่จะดูคอนเทนต์อะไรเพิ่มเติม อยากจะให้ทำอะไร อยากจะแนะนำติชมอะไรก็สามารถจะคอมเมนต์ลงมาข้างล่างได้ ซึ่งการคอมเมนต์ก็เป็นการช่วยเราทางหนึ่งแล้วนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราก็เป็นการช่วยเราอีกทางหนึ่ง หรืออยากช่วยเราไปมากกว่านั้น Join Member คุณก็จะได้ดู คอนเทนต์พิเศษเพิ่มเติมอย่างเช่นการรีวิวแบบลองแบบยาวๆเต็มๆของ 20 บาทเท่านั้นเองนะจ๊ะ หรือว่าจะ QR code ตรงนี้โอนช่วยค่าข้าวค่ากาแฟ หรือว่าเอาไว้ซื้ออุปกรณ์ในการทำงานเพิ่มเติมของผม โดยที่ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็สามารถไปลองกันได้ที่ร้าน Rock Planet นะครับหรือจะตามลิงก์ข้างล่างลงไปเพื่อที่จะไปเช็คราคา แล้วก็ซื้อออนไลน์ได้เลยเผื่อใครมีคูปองนะครับรวมไปถึงว่าถ้าเกิดใครอยากสนับสนุนผมทางนึงกดตามลิงก์เข้าไปแล้วไปซื้อของอย่างอื่นที่คุณอยากจะซื้อหรือว่าเวลาที่คุณจะช้อปปิ้งออนไลน์กลับเข้ามากดนะครับผ่านลิงก์ผมนะครับก็เป็นการช่วยผมแล้วเช่นเดียวกันนะจ๊ะ ถ้าเกิดถามว่าตัวไหนน่าซื้อต้องบอกว่าน่าซื้อทุกตัวคือมันค่อนข้างที่จะ work แล้วก็มีความ unique คือมันเป็นเสียงที่ค่อนข้างที่จะเวลาที่เราแบบจะเล่นหรือว่านึกถึง 80 น่ะคือมันจะแบบ sound เนี้ยแต่ถ้าเกิดว่าให้เลือกแค่ตัวเดียว Generator มาจริง